สวัสดีครับ เพื่อนๆเกษตรกรทุกท่าน สวนดอกดินครับ นี่มาแยกหน่อกล้วยครับเพื่อนๆเป็นกล้วยหอม นี่นะครับ เป็นกล้วยหอมคาเวนดิช แยกออกมาแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากแล้วก็น้ำยาป้องกันเชื้อราไว้ ปกติแล้วกล้วยกำลัง จะออกปลีหรือว่ากำลังตั้งท้องหรือว่าเป็นสาวนี่นะครับจะบ่แยกเนาะ แต่ว่าผมมีกล้วยพันธุ์นี้นะครับกล้วยหอมคาเวนดิชหอมเขียวคาเวนดิชนี่2ต้น ด้วยที่ความอยาก ขยายพันธุ์เร็วๆนะครับ ต้นหนึ่งนี่ก็ นะครับอยู่ โอ้นะครับคงจะมองเห็น ข้างๆ ตรงไปนี่นะครับตรงที่ผมชี้ไปนี่นะครับ ต้นนั้นยังไม่ทันได้ปลี แต่กำลังเป็นสาวคาดว่าอีก2 อาทิตย์ก็จะออกปลีนะครับอีกต้นหนึ่งอยู่นี่ ออกปลีแล้วครับ เลยบ่ได้แยกลูก ก็จะไปแยกต้นนั้นอย่างเดียวครับผมแยกปลูกไปแล้ว5 หลุมนะครับ ซึ่ง มีหลุมต้นคู แล้วก็หลุม3ต้นหลุม2ต้นหลุม1ต้น ก็ได้หลายต้นแล้วครับ ทีนี้ก็มาชำหน่อเล็กไว้ รีบแยกออกก่อน ต้นกล้วยจะออกปลีนะครับ ถึงจะเป็นกล้วยสาวแต่ว่าถ้าออกปลีแล้ว เอาไปแยกไปซับนี่ก็จะเฮ็ดให้หน่วยบ่สวยนะครับผลผลิตก็ จะบ่สวยงาม ลูกจะบ่ใหญ่มันจะเริ่มเติบโตนะครับผมก็เลยแยกออกมาก่อน1 2 3 4นะครับ ต้นนี้บ่ได้แยกได้แยกต้นพุ่นนะครับ4หน่อ หน่อเล็กหน่อน้อยก็แยกออกมาครับ แล้วก็จะบำรุงเนี่ยนะครับแยกออกมาแล้วก็เอามาใส่ถุง เพาะเลี้ยงหรือว่าใส่กระถางเล็กๆไว้นะครับ ก็ เลี้ยงไว้จนกว่า จะได้3 ใบนะครับ ก็จะเอาไปปลูก นี่ก็เช่นกันนะครับหน่อเล็กๆส่วน นี่จะเป็น กล้วยไข่นะครับ หน่อเขาเยอะซะเหลือเกินนะครับผมก็เลยถือโอกาสแยกออก ต้นเตี้ยๆน้อยๆกำลังบำรุงนี่หน่อเป็น10นะครับผมก็เลยแยกแกะแกะออกมาชำไว้ เพื่อจะได้พันธุ์กล้วย ขยายไปในสวนหรือว่าเฮาพอแล้วเฮาก็สามารถที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องเกษตรกรในชุมชนได้ ถุงเพาะผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับ แค่น้ำยาไปกับประมาณ15 นาที น้ำยาเร่งรากพร้อมกับน้ำยา ป้องกันเชื้อรา ถุงช้ำไว้นะครับ ถุงช้ำไว้ก็จนกว่าจะมีใบ นะครับ3 ใบก็จะเอาไปลงปลูก นี่แหละครับ เฮาก็จะได้พันธุ์กล้วย ตามที่เฮาต้องการนะครับ เฮาเฮ็ดทุนน้อยนะครับ ทุนเฮาบ่หลาย เฮาก็บ่จำเป็นที่จะต้องรอตัดปลีตัดหยังก่อน ผมซื้อมาสองต้นนะครับ สองหน่อพันธุ์ หน่อพันธุ์ละ 100 บาท รวมส่งนะครับ ก็ได้มาปลูก ทดสอบเบิ่งแล้ว ได้เครือหนึ่งนะครับ 5 หวี 5 หวี 6 หวี ก็เป็นกล้วยคาเวนดิชตามที่เฮาต้องการนะครับ <laughs> บ่ได้ถืกหลอก ก็เอามาขยายพันธุ์เพื่อจะให้ได้ในสวนให้มากที่สุดนะครับ อย่างน้อยๆก็จัก 10 กอ กอละสองต้น กอละหนึ่งต้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็นร่มเงาให้กับโคกทุเรียนนะครับ เพื่อต้องการให้สวนดอกดินนี่มีความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นไม้ชนิดอื่นแน่นะครับ เป็นผักหวานป่าแน่ ทองหลางแน่นะครับ มะละกอ มะนาว หลากหลาย แต่ว่าเฮาบ่ได้ปลูกเป็นแถวเป็นแนว สลับรอบๆโคกทุเรียน เพื่อว่าจะให้ต้นทุเรียนนี่รอดหน้าแล้งเดือนเมษานี้นะครับ ผมก็เลยรีบจะขยายพันธุ์กล้วยนะครับ ก่อนถึงเมษา <laughs> ย่านทุเรียนร้อนนะครับ ย่านต้นทุเรียนน้อยร้อนนะครับ ซึ่งผมปลูกไปแล้วนะครับ ปลูกยังบ่ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ <laughs> ยังเป็นมือใหม่อยู่ เรียบร้อยไปแน่ ซื้อมาปลูกใหม่แน่ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าเฮาได้กินก็คือกล้วย ได้กินก่อนแน่นอน <laughs> 7-8 เดือนก็ได้กินแล้วนะครับ ซึ่งก็ตอนนี้กล้วยออกปลีเยอะเลยนะครับ เป็นสิบๆเครือ ครับ กล้วยหอมเขียวแน่นะครับ เมื่ออันนี้แล้วเฮาก็เอาน้ำยานี่แหละครับ เทลงไปนะครับ เทราดรดลงไปอีก เพื่อให้กำจัดเชื้อราอยู่ในดินในถุงเพาะเฮานี่นะครับ เฮาก็ได้อีกส่วนที่เหลือนี่ผมก็จะเอาไปผสมน้ำราดรดรอบโคนทุเรียน <laughs> ต้นที่มาซอกมาแซกคือสิบ่รอดนี่นะครับ ก็สิมีน้ำยากันเชื้อราแล้วก็น้ำยาเร่งราก ก็จะราดรดลงไป ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งครับ เฮามีหน่อน้อยๆ เฮาก็เอามีดแซะ แล้วก็มาชำไว้ เฮาต้องการขยายเร็ว เฮาบ่ต้องรอให้หน่อใหญ่นะครับ มีอยู่สองกอจั่งซี้ก็เสียสละสักกอหนึ่ง ต้นที่กำลังเป็นสาว แต่ต้นออกเครือนี่กำลังออกปลีนี่ อย่าไปสับนะครับ ก็จะเฮ็ดให้หน่วยบ่สมบูรณ์ แค่นั้นแหละครับ เฮาก็จะได้กล้วยขยายไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเก้าหลุม 10 หลุม หรือมากกว่านั้นนะครับ เพราะว่ากล้วยพันธุ์นี้ลูกดกเช่นกัน กล้วยหอมคาเวนดิช เพราะว่าอยู่ที่สวนผมก็จะมีกล้วยเล็บมือนาง กล้วยหอมเขียว กล้วยน้ำว้า กล้วยเทพพนม กล้วยนาค กล้วยมะฮอย แฝดมะฮอย แล้วก็แฝดสยาม ส่วนแฝดสยามก็ต้องรอลุ้นกับแฝดมะฮอย <laughs> เพราะว่าหลายๆคนซื้อไปปลูกก็ผิดหวังเลยครับ มันบ่ออกแฝด มันออกเครือเดียวอยู่ตลอด 2-3 ปี เอ้า ก็ลองลุ้นกันเบิ่ง จะแท้บ่แท้ เฮาก็ต้องทดสอบด้วยตัวเอง พ้อกันคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ